BomBank TV ภูมิใจเสนอ
เย้ปิดเทอมแล้ว My name is Kuwait. I am 6 years old. I am in grade 1/1. I go to Assumption Convent Lopburi School. I live in Lopburi. I am from Thailand. I like English. I like black. I like light. Goodbye. 是干满六六和二
แล้ว1 ถึง 10ภาษาจีนล่ะครับ
จำได้
อี อี
一二三一二นี่ครับโซนที่นอน แต่ความจริงมันไม่ใช่ น้องหรอกครับ มันคือตุ๊กตา แต่มันเป็นตุ๊กตาที่ผมชอบนะครับเลยผมทำมันเป็นน้อง เลยผมมาก่อนพักวัน แต่ที่ผมชอบกอดที่สุดคือตัวนี้ครับ
ชื่ออะไรครับ
เดิน แป๊บซี่มังกร ตัวนี้น่ารักสุดครับ ผมวาดตัวนี้ได้แล้วครับวาดรูปอะ
อันนี้ได้มาจากไหนครับ
ได้จากที่ห้องของอาม่าผมครับ ไม่รู้ว่ามันซื้อมาจากที่ไหน ก็จบแค่นี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้คิมบอมจะมาทำคำศัพท์เกี่ยวกับสี
เริ่มเลยนะครับ
ไม่เหมือน
红色
สี สีเหลือง
白色
สีขาว
红色
สีแดง
黑色
สีเขียว
สีดำ
สีดำ
绿色
สีเขียว
蓝色
สีฟ้า
橘色
สีม่วง
棕色
สีน้ำตาล
คิมบอมเซอร์
ตออีตีดออีดีสออีสีหออีผีออีอี รออีอี
รออีลี
รออีดีชออีซีทออีทีหออีที
เก่งมากครับ
อะไรไว้ในใจครับ
เอา 15ไว้ในใจ
ไว้ในใจชูขึ้นมากี่นิ้ว
4 นิ้ว
ลองนับดู
15แล้ว16 17 18 19
เพราะฉะนั้นคำตอบ5บวก15เป็นเท่าไหร่5บวก10ไม่5บวกว้าย
10 15
15บวก 4เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็น19
ลองเขียนดูเลย โอเคอ่ะงั้นอีกข้อหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
12บวก3แล้วกันง่ายๆข้อสุดท้ายแล้วครับ
อันหนึ่ง นี่ เอา12เอาไว้ในใจ แล้วก็บอกอีก3 12แล้ว13 14 15
คำตอบคือ
15
ถูกต้องเก่งจังเลย ขอมดอีกรอบลูก
A N T มด
ออกเสียงด้วย
Ant มด
แล้วแอปเปิล
ก็คือ A double P L E apple
โอเค แล้วแขนล่ะครับ
A R ก็ M
ออกเสียงด้วย
arm arm แขน
นอ
ดอ
อ กอ
ก
ดอก
ดอก
มอ
ม
อะ
อะ
มะ
มะ
ลออิ
ลอ อิ
ลิ
ลิ
มอ
มอ
อี
อี
มี
มี
นอ
อี
นอไอ
ใน
ขอไม้หันอากาศ นอ ขัน ดอก
ดอก
มะลิ มีในขัน
ใน
อันนี้คือดอกมะ
มีห้าอัน
มีในขัน
เอาเติมพลังเร็วเติมพลังเร็วเติมพลังเร็ว โอ้ทำไมอะลูกเพลงมันมันเหรอ เอาเร็วเร็วเติมพลังเร็ว อีกกึ๊บหนึ่งอีกกึ๊บหนึ่งเร็ว
โอ้ย โอ้ย พอมันชอบครั้ง
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
แลบลิ้นเดี๋ยวลูกบอมแลบลิ้นเร็ว แลบลิ้นด้วย แลบลิ้นแล้ว ซุปเปอร์แมนเหรอลูก
เออบอมบอมทำหน้าซุปเปอร์แมนถึงเต้ดันให้ ถอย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  พ่อบอมบอมมาแล้ว
เที่ยวทะเล เที่ยวทะเลนะ
บี้หมดแล้วเนี่ย
นี่หมดแล้วเหรอ ลมมันออกหรือเปล่าลูก
พ่อมันบี้หมดแล้วเนี่ย
เป่าใหม่ไหมลูก
อาจจะรั่วมั้งลูก ตากแดดไว้นาน
เอาดี
หนูเลือกแล้วนะ
ตาย
ไม่กินก็หักขา
เพราะวันนี้มึงตามมึงเดินนะ
ตามก็ใช่ไงตามบอมเดินไง ไม่กินก็หักขาไง
จริงทำจริงก็อย่างนี้บอมมัน
ไม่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 อย่าขี้โกง
โอ้พามานี่มันต้องเดินก่อนดิ
มันก็เมื่อกี้หนูพ่อเดินมาตรงนี้หนูอ่ะเดินมาตรงนี้ก็ต้องตามพ่อพ่อก็เดินมาตรงนี้
ใครชนะคิมบอม คิมบอมชนะ เอาใหม่ดูซิใครจะชนะเอาคิมบอมเร็ว มา
เปียกทั้งบ้านอ่ะ
อันนี้เป็นที่รู้ไหมลูกค่ะเป็น
ไม่ต้องมาขู่เลยลูกชิ้นอยู่นู่น
บอมนี้เฉยลูกกัดกระเจียว
ขู่ขู่ขู่ อะไรปักเกอร์ปักเกอร์วะลืมแล้ว เฮ้ยไม้พิรัต
เดี๋ยวปูตัวนี้มัน
ฟิล์มกระจก50 บาทเคสสวยๆ50 บาท3ชิ้น100เดียวเลยค่ะ
สองตัวนั้นข้างในมันหงอยๆนะ
เคสสวยๆ50 บาท3ชิ้น100เดียว
ป่วยด้วยเปล่าเออ
ฟิล์มกระจก50 บาทเคสสวยๆ50
วันนี้พาน้องคิมบอมมาให้อาหารกระต่ายกับหมูแคะนะครับ
50 บาทเคส
นี่กินอะไรอะคะ โอ้ my god
แหมคิมบอมให้อาหารช้างให้อ้อยพี่จาเอาน้องนินให้ยังเมื่อกี้น้องนินให้ยังครับ เอาอีกไหม อย่าเลยเส้นแดงนะ เก่งมากเขียวใหญ่เลย
แต่หนูอยากแต่
ฮะ
เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวแอลกอฮอล์
หน้า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครับลุงวิยา
หนึ่งสองสามช่วยพ่อฟังหน่อยหนึ่งสอง โอ้โห
<laughs> กินอะไร
โอเค เฮ้ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิด
วันนี้ปีนี้โควิดงบน้อยกินเค้กเป็ดไปก่อนเป็ดไหม
ไหนอาหารหน้ามาหน่อยเอ้ยน่ารัก เป็นมีดอกไม้ที่หัวด้วย สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณครับ กินคนเดียวก็หมดแล้วใช่ไหม
หนูกินคนเดียวก็หมดแล้ว
โอ้ยร้อน
เอ้ยเดี๋ยวนี้น่ารักไหม
เป็ดร้องไห้
ไหนเรา
ครับวันนี้เราก็จะมาทำการ ร้อยไหมที่ฟันหน้าของน้องคิมบอมนะครับวันนี้จะเป็นฟันน้ำนมซีกแรก ที่จะหลุดออกจากปากน้องคิมบอมนะครับ แต่ไม่เจ็บเพราะว่าฟันแท้ของน้องคิมบอมรอแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับโอเคอ่ะมาหาพ่อ มางั้นมาให้พ่อดูหน่อย มาให้พ่อดูหน่อยลูก นี่นะฮะฟันแท้ของน้องคิมบอม ใกล้แล้วอ่ะเดี๋ยวให้พ่อทำนะแป๊บเดียว งั้นพ่อให้หนูเป็นคนทำเองโอเคไหม <laughs> น้องคิมบอมไม่ยอมให้กระตุกฟันที่โยกออก ร้องไห้ใหญ่เลย โอเคครับ งั้นคลิปนี้เราคงจะทำการดึงฟันน้องคิมบอมไม่สำเร็จนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ เห็นไหมฟันน้องเขาเริ่มแล้ว bye bye เอาบอม bye bye เลยลูก คิมบอมว่าเป็นใครนะในรูปอ่ะ
คิมบอม
ไหนขอดูชัดๆสิใช่คิมบอมหรือเปล่า ใครเนี่ย คิมบอมเหรอ อ๋อ คนนี้คือคิมบอมเหรอลูก จริงเหรอ ใช่คิมบอมเหรอลูก โอเค อย่าลืมกดกระดิ่งและอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ